ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะพี่ๆนะครับมาดูนะครับวิธีการดูยางนะครับต้นยางพารานะครับที่เราจะ มาเลือกซื้อนะครับตามร้าน ขายยางทั่วๆไปนะครับว่าไอ้ตัวไหนนะครับนี่คือหนึ่งฉัตรนะครับอันไหนคือสองฉัตรนะครับเราจะได้เลือกให้ถูกนะครับ ตัวนี้นะครับพันธุ์ที่เราดูอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นพันธุ์ยาง อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับหกร้อยนะครับ ซึ่งนะครับยางตัวนี้นะครับเรา เพาะไว้นะครับก็ อาจจะเหลือเหลือแค่นิดเดียวเองนะครับเหลือแค่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าก็มารับเอาไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับวิธีการเลือกต้นยางพารานะครับที่เราจะนำไปเพาะปลูกนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่านะครับ อย่างไหนเขาเรียกว่าหนึ่งฉัตรนะครับฉัตรก็คืออะไรนะครับฉัตรก็คือนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับฉัตรก็คือนะครับการแตกยอดขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือหนึ่งฉัตรนะครับ คือยอดที่ที่ออกมาจากโคนตรงนี้นะครับนะจากตาตรงนี้นะครับ ยาวขึ้นมาตรงนี้นะครับยาวๆตรงนี้นะครับก็เรียกว่าหนึ่งฉัตรเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะดูอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเราจะดูนะครับ ในกรณีที่เราจะเลือกหานะครับว่าจะดูสองฉัตรนะครับสองฉัตรคือแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับคือยางสองฉัตรนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับอันนี้คือนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือจะเป็นฉัตรหนึ่งนะครับฉัตรที่สองนะครับจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ายางสองฉัตร นะครับถ้าสามฉัตรนะครับก็จะขึ้นมานะครับยาวขึ้นมาอีกนะครับต่อจาก ยอดตรงนี้นะครับต่อจากยอดตรงนี้ขึ้นมานะครับต่อจากฉัตรที่สองขึ้นมานะครับก็จะเป็นฉัตรที่สามเขาเรียกว่ายางยางสามฉัตรนะครับ ซึ่งราคานะครับแต่ละ ขนาด นะครับก็จะไม่เท่าเท่ากับไม่เท่ากันนะครับเพราะว่านะครับยางหนึ่งฉัตรนะครับ จะราคาเริ่มต้นนะครับออยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับก็แล้วแต่นะครับบางแปลงบางส่วนนะครับที่เขาตั้งราคาขายกันนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะเห็นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ งอกจาก ตานะครับมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ หนึ่งฉัตรนะครับสองฉัตรนะครับตัวนี้คือสองฉัตรนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ ความสูงความยาวนะครับ เท่าๆกันเลย เกือบจะเท่ากันนะครับ แต่คืออะไรครับนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไปเห็นเห็นไหมครับ ตัวนี้คือจะมีแค่ฉัตรเดียวนะครับ แต่ตัวนี้นะเวลาเราเลือกไปปลูกนะครับ เราไม่เลือกตัวนี้นะครับ เราจะเลือกตัวที่สองฉัตรหรือว่าสามฉัตรขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า นะครับ การรอดนะครับของต้นยางชำถุงนะครับที่เรานำไปปลูกนะครับ สองฉัตรนะครับ จะมีโอกาสรอดมากกว่าหนึ่งฉัตรนะครับ แค่นั้นเองวิธีการเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกที่แปลงนะครับ ตัวนี้นะครับยางฉัตรสองนะครับ ใบยังไม่แก่มาก นะครับ เราควรจะเลือกนะครับใบที่นะครับแก่แล้วนะครับ ที่ออกเขียวเข้มนะครับ เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับใบจะเริ่มแก่นะครับ เริ่มแก่แล้ว อันนี้คือนะครับ พร้อมปลูกนะครับ ตัวนี้สองฉัตรนะครับ อันนี้คือนะครับยางสองฉัตรใบแก่แล้วนะครับ เริ่มปลูกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เราไม่ควรเลือกไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับผม จะเป็นยางสองฉัตรก็จริงนะครับ แต่คือยอดตรงนี้นะครับยังอ่อนอยู่นะครับ เราไม่ควรนะครับ จะนำไปปลูกหรือว่าขนย้ายนะครับ เพราะว่าเวลาเราขนย้ายไปยอดตรงนี้นะครับ ยอดอ่อนๆที่เพิ่งแตกขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ จะหักได้นะครับไอ้ตรงนี้เราไม่ควรนะครับ เราควรจะเลือกนะครับ ยางที่นะครับ สองฉัตรหรือว่าสามฉัตรขึ้นไป นะครับ ตัวนี้ก็ เลือกเอาใบที่แก่ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ควรจะเลือกนะครับผมแค่นั้นเองวิธีการเลือกนะครับ ยางพารานะครับ ยางชำถุงนะเพื่อจะนำไปปลูกในแปลงของเรานะในสวนของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นะครับ ก็จะมีนะครับยางที่ใบอ่อนมั่งใบแก่มั่งยอดตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ จะเลือกยางนะครับ ไปปลูกในแปลงก็นะก็ไปหาเลือกดูนะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการนะครับ เลือกดูยางหนึ่งฉัตรสองฉัตรนะครับ หรือว่าสามฉัตรนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการ เลือกยางชำถุงนะครับ ไปปลูกนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ